สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับเช้านี้เป็นเช้าวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศ ตอนเช้านี้นะครับ ที่วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสินธโร ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนตกครับผมท่านผู้ชมครับ พายุเข้าครับ พายุ นายนะครับ นี่กำลังเดินไปที่ หอฉันนะครับ ไปที่ศาลา บรรยากาศเขียวชอุ่มชุม นี่พระอาจารย์สมโนกำลังอบรมอยู่ครับ วันนี้ไม่ได้ออกบิณฑบาตครับ
ඉතුරු කරලා. ඊට පස්සේ ඒ සිකිලියටම වැඩිය විනයධර භික්ෂුන්. ඉතින් ඊට පස්සේ කිව්වා, ඉතින් හොඳ විනයධර භික්ෂුන් වහන්සේ ධම්මදර භික්ෂුන් වහන්සේට කිව්වා.
ครับนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารครับเจริญพรคณะศรัทธาประเคนภัตตาหารด้วยกันนะครับวันนี้วันพายุเข้า วันพายุเข้า นะครับ เมื่อวานเตือนพระว่า จะไปไหนก็ถือร่มเลยนะ ถ้าไปเดินตรวจวัดเย็นๆไม่เอาร่มไปด้วย <laughs> ฝนตก <laughs> ก็เราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาทุกท่านเจ้าภาพได้พร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ นิมนต์ท่านอาจารย์รับ สังฆทานน้ำปานะด้านหน้าหน่อยครับ ศรัทธาท่านอาจารย์ฤาษีมนตรีพร้อมคณะศิษย์ เจ้าภาพถวาย ภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะ <coughs> ครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนแล้วลงรับพิจารณาภัตตาหารครับขอนิมนต์ครับผม เห็นหน้าอาจารย์ฤาษีมนตรีทีไรคิดถึงคำพูดครั้งแรกที่มาเจอกัน ผมจะไปก็แค่วัดที่ลำบาก วัดไหนสบายแล้วผมไม่ไปสามปีแล้วยังไม่หนีจากวัดเราเลยแสดงว่าพวกเรายังไม่ยังไม่สบายเลยนะ <laughs> พวกเราก็ยังลำบากและลำบากซ้ำกว่าเดิมอีก <laughs> มาอยู่ใหม่ๆ หลังคา ศาลาชั่วคราวหลังคา ยาคาเนาะ ยังเป็นคาอยู่ ผ่านไปสามปี เราสบายขึ้นเป็นใบจากครับตอนนี้ <laughs> สบายขึ้นเป็นใบจาก แล้วก็มีไอ้นั่นขาดอาจารย์ก็เอามาส่งไอ้นี่ขาดอาจารย์ก็เอามาส่งแล้วก็นั่นมาฝากนี่มาฝากครับ วาสนา <coughs> นำพาคณะศิษย์สร้างบุญสร้างบารมี ครับ เติมบุญสร้างกุศล วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนเนาะ นอกจากจะสวดให้คนไทยแล้วทำพิธีให้คนไทยไปทำให้มาเลเซียต่างชาติ แต่นี่เรียกว่าวาสนา ครับ วาสนาเรามาเจอกัน วาสนาเรามาพบกัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านว่าอันวาสนาอย่างเนี้ย มันต้องสร้างกันมา สร้างกันมา มันถึงมี มันถึงเป็น มันถึงปรากฏเป็น รูปร่างลักษณะในวันนี้ครับ เลยพูดถึงเรื่องวาสนานี่ มีครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์หลายรูปหลายคนทั้งญาติทั้งโยม วาสนาพวกเราก็มาสร้างวาสนา พวกเรานอกหลวงพ่อสอนว่า ในสมาธิมันมีบุญมีวาสนามีบารมี เรากำลังสร้างวาสนากัน แม้พระคุณเจ้าทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้ท่านก็พยายามที่จะสร้างวาสนาของท่าน ครับ ทุกรูปทุกท่านก็สร้างวาสนา คณะศรัทธา คณะศรัทธาทุกท่านทุกคนก็ สร้างวาสนา พูดถึงเรื่องวาสนาทีไรนึกถึงพระมหาเถระรูปหนึ่งหลวงพ่อเนี่ยชอบเล่านิทานเรื่องหลวงพ่อมหากัปปินะ หลวงพ่อ เวลาท่านไปเจอใครเนี่ยท่านจะชอบเรียกเขาว่า ไอ้ถอย ไอ้ถอยเนี่ยวัสลิ วัสลิ วาสนาท่านเป็นอย่างนั้น แต่ท่านเป็นพระ เถระเป็นพระอรหันต์ผู้ประกอบด้วยปฏิสัมภิทาครับ หลวงปู่ ท่านทำหลายๆเรื่อง แต่ท่านเป็นคนพูดไม่ค่อยเพราะ ท่านเป็นคนพูดไม่ค่อยเพราะ คล้ายๆถ้าบ้านเราก็ นึกถึงองค์หลวงพ่อคูณอย่างเงี้ย คำพูด ใช้ภาษาพ่อขุนรามคำแหง หลวงปู่เฒ่าท่านก็ ใช้ภาษาพ่อขุนรามคำแหงเหมือนกัน ครับ แต่ว่าท่านท่านชอบเรียกคนอื่นว่าไอ้ถอย ไอ้ถอยเนี่ยภาษาบาลีท่านว่าวัสลิ วัสลิเนี่ยชอบเรียกไอ้ถอย วันหนึ่งไปบิณฑบาตเจอโยม เด็กน้อยลูก ลูกสาวของโยมร้องไห้ ท่านก็ถามว่ามันเป็นอะไร มันเป็นอะไร เขาบอกว่ามันเป็นงาน นักขัตฤกษ์ นักเป็นงานใหญ่ เป็นงานฉลองในเมือง กรุงสาวัตถี อ๋อ ขออภัยในกรุงราชคฤห์ แต่ปรากฏว่า เด็กน้อยเนี่ยมันอยากได้เครื่องประดับ เครื่องประดับ มันอยากได้สร้อย อยากได้แหวน อยากได้กำไล แต่ด้วยว่าบ้านเรามันจน เด็กมันก็อยากได้ แต่ไม่รู้จะทำยังไง มันก็ได้ร้องไห้นะ เป็นโตเป็นสาวแล้ว สิบสี่ สิบห้า แล้ว อยากได้เครื่องประดับ แม่ก็หาให้ไม่ได้ พ่อก็หาให้ไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง ท่านบอกมันจะยากอะไร มันจะยากอะไรก็เรื่องแค่นี้เอง ท่านว่าอย่างนั้น ท่านก็หยิบเอาเส้นหญ้ามาเป่า หลวงปู่เฒ่าเป่าอย่างเดียว หญ้าเส้นนี้กลายเป็นสร้อยคอทองคำนะ หญ้าเส้นนี้กลายเป็นแหวนทองคำนะ หญ้าเส้นนี้กลายเป็นกำไลทองคำ หลวงปู่เอาหญ้ามาเป่าอย่างเดียววาสนาท่าน อำนาจอานุภาพของจิตผู้เฒ่า ก็เป่าเส้นหญ้าให้กลายเป็นเครื่องประดับ พอได้แล้วก็ดีใจก็ใส่ประดับไปโชว์ไปงานเขา ตำรวจก็จับเนี่ย ตำรวจรู้นี่ คนในชุมชนก็รู้หมดแล้วบ้านนี้เป็นคนไม่มีเงินอยู่ดีๆลองใส่สร้อยคอทองคำใส่แหวนใส่เป็นตู้ทองเคลื่อนที่ไป ตำรวจก็สงสัยแหละไปขโมยไข่เข้ามา จับเด็กน้อยผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็เอาไปสอบสวนก็ถามว่าเป็นอะไร เด็กก็ตอบว่าหลวงพ่อให้มา พระที่ไหนจะเอาทองคำมาให้ หลวงพ่อชื่ออะไรจำหน้าจำรูปร่างรูปพรรณสันฐานได้จำท่านได้จำท่านได้ จำท่านได้ สุดท้ายก็ กษัตริย์ก็ไปนิมนต์ท่านให้คนตามไปนิมนต์ท่านมาถามว่าจริงไหมท่านบอกว่าจริงไอ้เรื่องแค่นี้จะไปอัศจรรย์มันทำไมท่านบอกว่าเรื่องแค่นี้จะไปอัศจรรย์มันทำไม ก็แค่ อธิษฐานเส้นหญ้าให้เป็นสร้อยคอทองคำเป็นแหวนเป็นกำไลเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกก็บอกว่าจริงหรือเปล่าจริง ถ้ามากกว่านั้นก็ยังทำได้ท่านว่า ลองดูพระราชวังของพระองค์ที่สร้างมาจากอะไรสร้างมาจากไม้กับดินนั่นนะอยากให้มันเป็นทองคำไหมล่ะถ้าพูดเท่านั้นมันก็กลายเป็นทองคำทั้งปราสาทครับ อำนาจอานุภาพการฝึกจิตของผู้เฒ่า หลวงปู่เฒ่า เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นถือว่าพระคุณเจ้าหลวงปู่ท่านเป็นผู้มีวาสนาอย่างนั้นแต่ท่านเป็นคนพูดไม่เพราะ พูดไม่เพราะจนถึงขั้นเขา บิณฑบาตผ่านไปเจอโยมเขา เอาดีปลีเอาพริกไทยเอาดีปลีเอาพริกไทยใส่ลำเกวียนมาจะมาขายในเมืองท่านถามว่าโยไอ้ทอยมึงเอาอะไรมาขายวะถามเขาวัสลิมึงเอาอะไรมาขายวะเอาขี้มาขาย พอไปถึงกลางทางเปิดออกเรียกคนมาเนี่ย ดีปีผม ไอ้พริกไทยผมเนี่ยเป็นของดีนะปลูกเองทำเองนะใครอยากได้มาซื้อเปิดออก ขี้เต็มลำเกวียนเลยนะพูดเท่านั้นเอง แค่ตอบหลวงปู่ด้วยความไม่พอใจด้วยความไม่พอใจ เอาขี้เอาอะไรมาขายว่าเอาขี้มาขาย คิดเท่านั้นเองพูดเท่านั้นเอง กิริยามันออกกิริยาอาการเท่านั้นเขาก็ถามว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมเอาขี้ใส่ลำเกวียนเอาบรรทุกมาเต็มเกวียนมาขายแกบอกไม่ใช่ตอนเอามานะมันเป็นพริกไทยมันเป็นดีปลีหมดเลย แต่ทำไมมันกลายเป็นขี้ไปหมดก็ไม่รู้ถามกันไปกันมาจนมารู้ว่าอ๋อ ผ่านหลวงปู่องค์นั้นองค์นี้ใช่ไหมใช่จำได้ใช่ไหมจำได้ จำได้เข้าไปขอขอขมาท่านเถอะ ใจนึงก็เชื่อใจนึงก็ไม่เชื่อแต่คนเขาพูดหนาหูคุยกันนะพูดกันหนาหูก็ตามไปถามพระคุณเจ้าไปขอขมาท่านก็เลยถามว่าโยมเอาอะไรมาขายผมเอาดีปีมาขายครับก็ไปขายซะเปิดออกมาก็กลายเป็นดีปีทั้งหมดในวาสนาครูบาอาจารย์ ครับ หลวงพ่อในชอบพูดเรื่องนี้ หลวงพ่อปรารภเรื่องนิทานเรื่องนี้บ่อยๆฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย พระพุทธพระพระอรหันต์ทั้งหลายท่านละชาติละวาสนา นะท่านมีแต่กิริยาแต่ไม่มีมารยา พระอรหันต์เนี่ยมีแต่กิริยา การกระทำบางอย่างเป็นเพียงกิริยาของท่าน แต่ไม่มีมารยา มีอะไรก็พูดกันตรงๆว่ากันตรงๆตามอัตตามธรรมอย่างนั้นท่านเรียกว่ากิริยาที่ไม่ประกอบด้วยมารยา นึกถึงหลวงปู่ตื้ออจละธัมโมลูกศิษย์หลวงปู่มั่น สมัยก่อนหลวงปู่มั่นมาอยู่เมืองพร้าว หลวงปู่ตื้อหลวงปู่แหวนตามมาอยู่เมืองพร้าว ไปเจอต้นสมอ ท่านเอามือขวาเนี่ยเขย่า สมอมันร่วงปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กลงมา เขาก็หยิบ ท่านท่านองค์ท่านก็หยิบเอาสมอที่มันหล่นจากพื้นเนี่ย หยิบด้วยมือซ้าย ประเคนมือขวาแล้วท่านก็เอาเข้าปากเคี้ยวเลยครับ อาจารย์ตื้อเนี่ยฉันสมอไม่ได้ประเคน ท่านบอกประเคนแล้วเอามือซ้ายประเคนมือขวาอย่างนี้ก็มีครับ แต่หลวงปู่นี่เป็นพระแปลกๆ เป็นพระแปลก ไปธุดงค์เดินไปถึงสามแยก ไปธุดงค์ ไปกางกดไว้จะลงไปอาบน้ำ ไปถึงสามแยกท่านจะถอดรองเท้าแล้วท่านก็จะเดินอ้อม แล้วก็ลงไปสงน้ำ เสร็จขึ้นมาท่านก็อ้อมมาหยิบเอารองเท้าเสร็จท่านก็กลับมากดท่าน ไปอยู่นั่นสามวันสี่วัน เขาก็ว่า เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร ทำไมครูบาองค์เนี้ย พระองค์เนี้ย ถึงเอารองเท้ามาจอดไว้ตรงนี้ มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เดินอ้อม เขาก็เลยขุดลงไปเจอพระพุทธรูปอยู่ใต้ดิน วาสนาครูบาอาจารย์ผู้เฒ่า ผู้ประพฤติปฏิบัติสมาธิภาวนา เราท่านทั้งหลายเช่นเดียวกัน ท่านเจ้าภาพญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา พวกเรามาทุกๆวันเนี่ยเรามาสร้างวาสนา ไม่ได้ติว่า เอ๊ะ วันนี้ร้อนนะ ไม่ไปวัด วันนี้ฝนตกไม่ไปวัด วันนี้ เหนื่อยไม่ไปวัด ไม่มีข้ออ้าง มาวัดแบบที่ไม่มีข้ออ้างนะ เราสร้างวาสนาให้ตัวเอง ทำบุญยากๆอย่างนี้มันมากอานิสงส์ ยิ่งฝนตกยิ่งโอ้ย วันนี้ฝนตกพระไม่ได้บิณฑบาต พระจะฉันอะไรกัน โยมก็พากันฝ่าฝนมา มาทำบุญมารับภาระธุระ ถวายภัตตาหารพระคุณเจ้า ดูแลพระเจ้าประสงค์ผู้ประพฤติปฏิบัติ อย่างเนี้ยเรากำลังสร้างวาสนาให้ตัวเอง แม้แต่ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ท่านก็กำลังสร้างบุญ สร้างวาสนา สร้างบารมี แม้แต่โยมทั้งหลาย ท่านเจ้าภาพทุกท่านที่มาช่วยกันดูแลพระเจ้าประสงค์ ต่างก็มาสร้างบุญสร้างวาสนา มันจะมีอะไรประเสริฐเท่าเวลาที่ท่านทำสมาธิจิตท่านกำลังดีนะ ท่านแผ่เมตตาท่านอวยพรเราทั้งหลาย ท่านประสาทบุญประสาทพรให้เราทั้งหลาย ด้วยใจที่ถูกขัดเกลา ด้วยใจที่ถูกฝึกมาแล้ว ใจที่ไม่ประกอบพร้อมด้วย ด้วยวิหิงสาวิตก พยาบาทวิตก ไม่มีจิตที่ ทำร้าย ไม่มีจิตขุ่นแค้น ไม่มีจิตไม่ดี ไม่มีจิตมืดดำ ไม่ประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะ จิตอย่างนั้นประกอบพร้อมแล้ว แล้วให้พรเราท่านทั้งหลาย สิ่งนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด แล้วเป็นสิ่งที่หาได้ยาก เพราะคนที่จะขจัดสิ่งเหล่านั้นออกจากหัวใจแม้เพียงแค่ช้างพับหูงูแลบลิ้น เนี่ยเป็นสิ่งที่หาได้ยากมีได้น้อย ฉะนั้นพระเจ้าประสงค์เหล่านั้นท่านได้ประพฤติปฏิบัติและท่านก็ได้อวยพรพวกเราได้แผ่เมตตาให้พวกเราในทุกๆวันได้ให้พรประสาทพรแก่พวกเราในถือว่าเป็นวาสนากับพวกเราท่านทั้งหลาย ได้ยินดีในบุญในความลำบากที่ท่านทั้งหลายได้กระทำไม่ได้ว่าพายุเข้าไม่มาฝนตกไม่มาแดดออกไม่มาไกลไม่มาแต่บุญใกล้บุญสำเร็จบุญสมความปรารถนาเพราะเราทุกท่านกำลังเปลี่ยนวาสนากำลังสร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีให้แก่ตนครับลำดับถัดไปจะได้นำพาคณะศรัทธาสวดลักขีสวดอิติปิโสเติมบุญส่วน ภาวนาใหม่ แก่เราท่านทั้งหลายโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ